สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พี่ story นะครับ เก่าไปใหม่มาครับ ยินดีกับทุกท่านนะครับ 037 และ 95 ครับ ตามต่อวันนี้นะครับคำเตือนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตามต่อครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ครับ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ตามต่อครับ โค้งแรกชุดรวมครับ 897 189 718 574 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่WUT story ด้วยนะครับ โค้งแรกชุดรวม 3 ตัวเน้นๆนะครับ ให้ 4 หาง 897 189 718 574 ครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ครับ งวดนี้เด่น 5 กับ 7 นะครับ 7 ยังอยู่เหมือนเดิม นี่จะเป็น 1551 2 ตัว แล้วก็ 9339 ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ฝนไปหน้าหนาวก็มา บางพื้นที่ฝนยังตกอยู่เลยครับ โค้งแรกชุดรวมงวดใหม่วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ครับ 897 189 718 574 ครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดครับ ขอบคุณยินดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะครับ story จะลง 3 ชุดนะครับ โค้งแรกชุดรวม โค้งที่ 2 โค้งที่ 3 ชุดงบน้อย เน้นๆ 3 หาง บนล่าง ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้กำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับ จะได้นำเสนอเลขเด็ดเลขดังเลขปังทุกๆอาจารย์มานำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางมีหลุดไม่เข้านะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ โค้งแรกชุดรวมเน้นๆครับ3ตัว4หาง8 9 7 1 8 9 7 1 8 5 7 4งวดวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับ โค้งแรกชุดรวมงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ครับ โค้งแรกชุดรวมดูไปก่อนนะครับเพื่อความพิจารณาดูไปก่อน เก็บคะแนนไปก่อน ช่วงนี้ดูว่า โค้งแรกชุดรวม 897 1897 18574 ครับ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดนะครับ P' WUT story นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปัง ขอให้เฮงๆรวยๆงวดที่จะถึงนี้ครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หน้าฝนผ่านไปหน้าหนาวก็มาแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ทุกพื้นที่ฝนก็ยังตกอยู่ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ตามต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ